โอ้ย ทีเด็ดครับนี่ครับ ปลาไหลเป็นเหตุสังเกตได้ครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ต้มเปรตปลาไหลครับนี่ครับ โอ้ยครับ ปลาไหลนา ปลาไหลนาครับนี่ สุดยอด สุดยอดครับ เมนูมื้อนี้ นี่ครับ สังเกตครับ พรานโก้เฮาเอ็ดเรียบร้อยครับ ปูนใจหายขนาดครับผม เดือดบกๆ อุ้ย เครื่องสุดยอดเลยว่ะโก้ พริกกะจี้ครับ นี่ ข่ากะจี้ แม่มึง มะขามเปียกอีก ใบมะกรูด อู้ย ต้มให้เครื่องน้ำเหลืองๆ ก่อนว่าซั่น พอลี่วะครับ พอลี่เก็บใบกะเพราอยู่ ทีมงานเฮาคือเก่าครับมื้อนี้ เจอกันเหมือนเดิมเพื่อความอร่อยครับ นี่ครับ แซ่บๆ ยามใดเห็นกันโลดครับ
ตะกร้าเขาเป็นรูๆ เด้อ ให้เสด็จนะ
เอ้ย พี่น้อง สี่ตัวครับพู้นนะ เอ้ย เพิ่นอิ่มครับ เพิ่นอิ่มครับผม มีแนวให้เพิ่นกินเด้เนี่ย เพิ่นวิดละง่างละง่างอยู่นี่ <laughs> นี่ครับ เอาลงเรียบร้อยแล้วครับผม เปิดผ้าอบดูหน่อยครับ อุ้ย เดือดบกๆ ครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ อุ้ย ใกล้สิสุกแล้วครับผม แหม <laughs> รอกินนำกันครับผม ต้มซั่วเอี้ยนครับ หรือว่าต้มเปรตครับ ครับ ทีเด็ดอ้ายแอ๋มแต่ละมื้อครับ หาอยู่หากินก็ได้กินครับ หาเอี้ยนก็ได้กินเอี้ยนครับ หาปลาได้กินปลาครับ บ่หาก็กินเป็ดกินไก่หลังบ้านครับพี่น้อง <laughs> ทีมงานเฮาคือเก่าครับ ม่วนๆ ครับ สังเกตพ่อดอลลี่ครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ โอ้ย บักย่างคักเลยมื้อนี้ <laughs> แจ่วครับนี่ครับ เอ้ย กำลังปรุงแจ่วครับ
คนฮู้ใจกินฟันจอก
มะนาวลงไปครับ นี่น้ำปลาครับ เอ้ยครับ ต้องมีแจ่วแน่จังหน่อยครับ <laughs> ของแซ่บคือเก่าครับมื้อนี้ ลงไปอีกครับ ปื้ย คุเลคุเลคุเลครับนี่ครับ โอ้ย ซิมมึงจักแอะมึงดูปะเนี่ยฮะ ส้มๆ โอ้ย สุดยอดครับ <laughs> จะได้เจ๊ก เข้าเป้าอยู่ เข้าเป้าเพิ่นวะครับ ซิมเลยเด้ครับ เอ้ย เดือดอกๆ พี่น้องเอ้ย <laughs> รอแป๊บ รอแป๊บ นี่ครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ เอ้ยครับ กินต้มเอี้ยนครับ ซั่วเอี้ยนอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับมื้อนี้ <laughs> บรรยากาศสุดยอดครับ นี่ครับ โอ้ย สังเกตน้ำครับผม แป๊บเดียวครับ เต็มซ้าแล้ว นี่ครับ รอกินปลาครับ ใส่มองเอาครับ สบายๆ ครับเฮา นี่ครับ ผักแพวครับ ผักแพว ผักกะเพราครับ ฮึบลงไป เปื่อยครับผม หอม โอ้ย หอมเตะดังหุยๆ แล้วครับอันนี้ นี่ครับ เนื้อเอี้ยนผุแล้วครับผม ถ้ามันเนื้อแตกเนื้อผุนี่ถือว่าสุกครับผม ปิดไว้ก่อน รอแป๊บครับ นี่ครับ ยกผ้าอบครับอันนี้ แม่มึง <laughs> พร้อมเสิร์ฟครับ พร้อมเสิร์ฟครับ เอ้ครับ ต้มเอี้ยนกะสุกแล้ว ตำบักหุ่งใส่อีกครับ เป้ย ทีเด็ดครับเฮา เมนูเฮาบ่ต้องห่วงครับ <laughs> หัวหน้าโก้ว่าตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งอีกเพิ่นว่า <laughs> ตำแทนแจ่วอีกว่าซั่น อ้าว หลายแจ่วแท้แหละมื้อนี้นะครับ บักหุ่ง บักหุ่งน้อยครับ อำลำครับ มะเขือเล่น มะเขือเล่นครับ
คักแล้ว
นี่ครับ เอ้ย สีสันครับ บ่ต้องห่วงครับ ทีเด็ดครับ นี่ครับ ลงครกเรียบร้อยครับผม ไป สีสันบ่ต้องห่วงครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ ตักแล้วครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ ตำบักหุ่งเฮาก็เรียบร้อยครับมื้อนี้ โอ้ย ครับ เอี้ยนครับ
เหลือแต่สูตร
เหลือแต่สูตรว่าซั่น องค์โก้ว่า <laughs> อุ้ย แต่ละตัวครับ แตกผุๆ ครับ เปื่อยเด้พุ่น ว้า สีสันครับ พุ่นน่ะ อ๋อ หูย ดุนๆ ได้กินครับ เมนูนี้ครับ อ้ายแอ๋มบ่ได้กินดูด้วยนะครับ ฮอดยามมันนี่แหละครับ ยังได้กิน อ้าย นี่ครับ สีสันหายห่วงครับ นี่ครับ มื้อนี้แซ่บๆ นะแม่ มื้อเก้าครับ ซั่วเอี้ยน ซั่วเอี้ยนครับ ต้มเปรตปลาไหลนี่ครับ สุดยอดครับ เมนูเฮา เอา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม